ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผู้อาวุโสซิงเงียบและคิดไปถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นของชิงสุย ความคิดที่ไม่อยากสังหารชิงสุยปรากฏในใจของเขา เพราะเขาอยากเห็นว่าชิงสุยจะไปได้ไกลเพียงใดในอนาคต ความสามารถของเขาเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ราวกับว่าชิงสุยสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ภายในเวลาเพียงสองชั่วโมง หมดเวลาแล้วเจ้าเด็กน้อยตายซะ ความเมตตาของผู้อาวุโสซิ่งได้หายไปอย่างรวดเร็ว ท่าฟาดฟันกรงขังแห่งความมืดมิดตอนนี้เอง ชิงสุยรู้สึกว่าร่างกายของเขาโดนกักขัง ดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬเล่มใหญ่พร้อมด้วยเจตนาแห่งการสังหารพุ่งตรงมายังชิงสุย ชิงสุยหน้าซีดทันทีเมื่อรู้สึกถึงความตายที่คืบคลานเข้ามา ดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เปลวเพลิงที่ปลดปล่อยออกมาจากดาบทำให้ผิวและกล้ามเนื้อของชิงสุยโดนบดขยี้ แม้ตอนนี้เขาจะมีการป้องกันที่สูงขึ้น ชิงสุยยังคงรู้สึกว่าเขาจะต้องตายแน่ๆผู้อาวุโสซิงยิ้มอย่างเลือดเย็น เป็นรอยยิ้มอันกระหายเลือดที่มาพร้อมกับความโหดเหี้ยม เขาเพิ่มพลังของกลิ่นอายขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เขาอยู่กลางอากาศเคล็ดวิชาป้องกันแห่งเทพเจ้า ผนึกสวรรค์ ชิงสุยเร่งให้เคล็ดวิชาป้องกันที่ดีที่สุดของเขาในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ เงาแห่งกระทิงยักษ์ออกมาจากร่างกายของชิงสุยและไม่หวาดหวั่นต่อการกดดันของดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬ เงาแห่งกระทิงยักษ์สามารถป้องกันได้เพียงเวลาสั้นๆเท่านั้นก่อนมันจะโดนตัดเป็นชิ้นๆด้วยดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬ ชิ้นส่วนของเงานั่นหายไปในอากาศ หลังจากนั้นดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬก็พุ่งเขามาหาชิงสุยด้วยกลิ่นไออันน่าหวาดหวั่น กระบี่คลื่นสี่สถาน ชิงสุยรู้ว่าตอนนี้เขาไม่อาจหลบดาบที่พุ่งมาได้เขาทำได้เพียงลดทอนพลังของดาบนั่น ไม่อย่างนั้นเขาต้องตายในตอนนี้แน่นอน ชิงสุยปล่อยพลังออกไปอีกครั้งด้วยเคล็ดคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์ผนึกสวรรค์และกระบี่คลื่นสี่สถานเขายังไม่อาจลดทอนพลังของมันได้ การโจมตีนี้ย่อมเรียกเลือดจากเขาได้แน่นอน พลังของขั้นที่แปด แห่งอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์น่ากลัวถึงเพียงนี้ชิงสุยยืนขึ้นและพ่นกองเลือดมีดติดอยู่มุมปากออกมา บาดแผลของเขาอาจไม่รุนแรงแต่ปัญหาหลักในตอนนี้คือพลังของชายชรามากกว่าชิงสุยยิ่งนัก ซึ่งทำให้ผลของเคล็ดคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์และผนึกสวรรค์ลดทอนลงไปอย่างมากยังโชคดีที่ชุดเกราะสัตตดาราของชิงสุยสามารถยับยั้งการโจมตีนี้ได้ผู้อาวุโสซิงมีความประหลาดใจที่มากขึ้น เคล็ดวิชาโลหิตทุพพลภาพแห่งความตายนั่นเขาศึกษามาเพื่อใช้ร่วมเพลงดาบทุพพลภาพแห่งความตายไม่ได้เป็นเคล็ดวิชาที่พิเศษอะไรเลยแต่ช่วยเพิ่มความเสียหายและพลังของดาบเป็นสองเท่า ได้เพิ่มพลังของเขาไปสู่จุดที่ไม่คาดคิดนักดาบย่อมคุ้นเคยในพลังแห่งดาบเป็นอย่างแรกจากนั้นจึงค่อยเป็นวิชาแห่งดาบและสุดท้ายคือรูปลักษณ์แห่งดาบและระดับชั้นแห่งดาบดาบที่มีพลังมากขึ้นมากจนสะเทือนสวรรค์สถานปฐพีเมื่อใช้ออกไป เขาเป็นอาจารย์แห่งวิชาดาบและแม้ว่าเขาจะอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นที่แปดแห่งอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์เขาอยู่ในระดับที่เทียบเท่ากับนักรบที่อยู่ขั้นที่เก้าแห่งอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงประหลาดใจเพราะเขาได้ใช้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดใส่ชิงสุยแต่นั่นยังไม่อาจสังหารมันได้หากเขาเป็นศิษย์ของข้า ผู้อาวุโสซิงมองไปยังแผลของชิงสุยก่อนที่เขาจะยกดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬอีกครั้งเขารู้ว่าชิงสุยไม่อาจเอาชนะเขาได้และต้องไม่อาจต้านทานการโจมตีอีกครั้งแน่นอน ดาบเล่มใหญ่แกว่งไกวเข้าหาชิงสุยดุจเคียวแห่งความตายพลังในครั้งนี้มากยิ่งกว่าก่อนหน้าเงาแห่งความตายขนาดใหญ่เกิดขึ้นเมื่อดาบนั้นเคลื่อนผ่านอากาศ ชิงสุยรู้สึกหมดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้ที่พลังของเขาไม่คู่ควรกับของฝ่ายตรงข้ามทุกอย่างที่ทำไร้ประโยชน์ณตอนนี้เขาคิดว่าถ้าเขามีอาวุธของเขาหรือเคล็ดวิชาพิเศษอื่นๆที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อของเขาเขาย่อมมีโอกาสไปสู่ขั้นสูงสุดแห่งอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์แต่นั่นเป็นความคิดที่โง่งมนักเขายังไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้ผู้อาวุโสซิ่ง และความเสียหายรุนแรงบนร่างกายของเขาย่อมเกิดจากพลังของฝ่ายตรงข้ามมันไร้ประโยชน์ถ้าเขาไม่สามารถเข้าใกล้ได้ชิงสุยรู้ว่าเขาไม่อาจต้านทานการโจมตีครั้งถัดไปของผู้อาวุโสซิ่งแม้ว่าหากเขาทำได้ เขาย่อมได้รับบาดเจ็บหนักจากการโจมตีนั่นแต่นั่นไม่มีทางเลือกนอกจากป้องกันการโจมตีนั่นและนอกจากตอนนี้ชิงสุยสังเกตว่าอาวุธลับของเขาไม่สามารถทะลวงเข้าสู่รัศมีที่ดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬเปล่งออกมา และนั่นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชิงสุยรู้สึกผิดหวัง ตอนนี้หัวใจของเขาราวกับจมลงสู่ก้นบึ้งของนรก ผลของชุดเกราะสัตตดาราได้หายไปในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่ง ความสามารถหนึ่งชั่วโมงได้หมดลงแล้ว ระดับการป้องกันของเขาได้ลดลงไปครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด ตอนนี้เขาไม่อาจรักษาชีวิตของตนได้อีกแล้ว เขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจแต่เขาไม่อาจทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกแล้ว ดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬขนาดใหญ่เปล่งประกายด้วยเปลวเพลิงแห่งความมืดสูญหลังจากตกเป็นเป้าหมายของวิชาดาบนั่น ชิงสุยไม่อาจหลบการโจมตีที่กำลังมาถึงได้ ยกกระบี่ดารายุบคาดขึ้นโดยหวังว่าจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น พร้อมกันนั้นเข็มเหล็กกล้าเหมันได้ถูกปาออกไปหลายครั้งจากแขนเสื้อของเขาโดยมีเป้าหมายที่จุดลมปราณหลักของศัตรูและจุดประสาทสัมผัสทั้งห้าบนใบหน้า จุดที่เปราะบาง ดวงตา หัวใจของชิงสุยห่อเหี่ยวอย่างช้าช้าเมื่อได้ยินเสียงนั่น ทุกๆสิ่งของเขารวมถึงอาวุธลับทั้งหมดได้ไร้ประโยชน์เมื่อเผชิญหน้ากับผู้ที่มีพลังเหนือกว่าเขามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้มิงเสียงนกร้อง ตอนนั้นเสียงที่สูงของนกกู่ร้องขึ้นมันเป็นเสียงร้องที่คุ้นเคย แล้วชิงสุยก็ได้เห็นริบบิ้นผ้าไหมสีเงินขาวอันยาวที่ผูกอย่างงดงามพร้อมด้วยดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ ตอนนี้เองชิงสุยรู้สึกว่าริบบิ้นผ้าไหมนั่นมากจากสวงสวรรค์ทั้งเก้ามันลอยมาอย่างสง่างามเปล่งคลื่นที่แข็งแกร่งของจิตแห่งปราณ เมื่อชิงสุยรู้สึกถึงจิตแห่งปราณจากริบบิ้นผ้าไหมเขารู้ว่ามันทรงพลังมากกว่าดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬผ้าไหมอมฤตแห่งสวงสวรรค์ทั้งเก้า ชิงสุยรู้ว่าริบบิ้นผ้าไหมนั่นคือผ้าไหมอมฤตแห่งสวงสวรรค์ทั้งเก้าเขาตกลึงอย่างมากที่ได้เห็นผ้าไหมอมฤตแห่งสวงสวรรค์ทั้งเก้าในชีวิตนี้ริบบิ้นผ้าไหมจัดเป็นอาวุธขั้นศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ ดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬย่อมด้อยกว่าผ้าไหมอมฤตแห่งสวงสวรรค์ทั้งเก้า ในตอนนี้ชิงสุยอยากเห็นว่าใครเป็นผู้มาช่วยชีวิตเขาแต่เขาไม่รู้ว่านั่นคือใครเมื่อเขาได้เห็นเพียงวิหกเพลิงนภาขนาดยักษ์จากที่ไกลๆในหญิงแห่งคฤหาสน์เมฆางดงามดุจดังเทพธิดาในภาพวาด เธอยังคงสวมใส่เสื้อผ้าสีขาวเหมือนดังก่อนหน้าใบหน้าของเธอถูกปกปิดด้วยผ้าคลุมหน้าและเปิดเผยเฉพาะดวงตาคู่ดำสนิทนั่นเธอยืนอยู่บนหลังของวิหกเพลิงนภา ขณะที่กวัดแกว่งผ้าไหมอมฤตแห่งสวงสวรรค์ทั้งเก้าในมือ เธองดงามมหาใครเปรียบเป็นเธอจริงๆชิงสุยไม่อยากจะเชื่อว่านั่นคือนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาแม้ว่าจะมีใครทำลายข้อโต้แย้งในหัวของเขา ชิงสุยกำลังประเมินความแข็งแกร่งของสาวงามผู้นี้ หากเธอไม่ได้อยู่ขั้นสูงสุดแห่งอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ด้วยอาวุธที่น่าเกรงขามเช่นผ้าไหมอมฤตแห่งสวงสวรรค์ทั้งเก้าของเธอ มันง่ายมากที่จะเอาชนะชายชราที่อยู่ในจุดสูงสุดของขั้นที่แปดแห่งอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ ความแตกต่างของขั้นพลังในอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์นั้นมากยิ่ง ชิงสุยไม่ทราบว่าตัวเขาอยู่ในระดับขั้นใด เขาสามารถกำจัดนักสู้สี่คนในขั้นที่สี่แห่งอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ได้อย่างง่ายๆ แต่เขาถูกกดดันให้จนมุมโดยนักสู้ขั้นที่แปดแห่งอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ ผ้าไหมอมฤตแห่งสวงสวรรค์ทั้งเก้ากวัดแกว่งในอากาศอีกครั้ง ทันใดนั้นผ้าไหมพุ่งตรงไปยังชายชราที่เพิ่งจะสูญเสียดาบปีศาจเพลิงนิลกาฬไป ผ้าไหมนั่นดุจดังมกรศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังคลั่ง ชายชราเลือดออกเต็มปากเขากระเด็นออกไปเช่นเดียวกับที่เคยทำไว้กับชิงสุย ใครบางที่อยู่ในจุดสูงสุดของขั้นที่แปดแห่งอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์กำลังพ่ายแพ้ด้วยกระบวนท่าเดียว ผู้คนจากนครร้อยไมล์ร่วมเป็นสักขีพยานในตอนนี้และในเวลานี้ทั้งหมดอยู่ในความกลัวและตกใจในความงดงามและความแข็งแกร่งของหญิงสาวที่อยู่บนหลังของวิหกเพลิงนภา พวกเขาทั้งหมดเกือบจะก้มตัวลงคำนับหญิงสาวผู้นั้น หญิงสาวคนนี้มิใช่มนุษย์ไม่เพียงแต่ปัดป้องการโจมตีที่ถึงตายของเขาไปยังชิงสุย เขายังถูกทำร้ายจนอาเจียนเป็นเลือดเขารู้สึกเสียใจ แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความอิสระ เขาได้รับความพิการและรู้ว่าเขาเหลือเวลาเพียงน้อยนิดในโลกแห่งนี้ เขามองไปยังผู้ที่แข็งแกร่งนั่น สวยงามดุจดังมาจากสวงสวรรค์หญิงสาวลึกลับที่อยู่บนท้องฟ้า ด้วยพลังขั้นสูงสุดของอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ทำให้เขากระเด็นและพิการได้ภายในกระบวนท่าเดียว หญิงสาวคนนี้เป็นหนึ่งในพวกเขาอย่างแน่นอน สัญลักษณ์แห่งผู้แข็งแกร่งที่สุดในมหาทวีปเมคามรกต มีหลายคนที่อยู่ในขั้นสูงสุดของอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ในมหาทวีปเมคามรกต แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นความแข็งแกร่งนั่น หญิงงามที่เป็นหนึ่งในนั้นทุกๆคนต่างคาดเดาว่าเธอคือใคร นายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาจากนิกายเทวโลกหญิงงามดุจเทพธิดาที่ปกปิดตนเองจากโลกภายนอก เธอคือหนึ่งในผู้คนลึกลับเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะได้พบเธอที่สถานที่เช่นนี้ยิ่งกว่านั้นเขาเป็นคนหนึ่งที่จะตายด้วยน้ำมือของเธอเขายังไม่คิดว่าเธอจะเป็นคนหนึ่งที่มาเพื่อช่วยชิงสุยที่มาจากนิกายเทวโลก เป็นเวลานับล้านล้านปีที่เขาไม่เคยคิดว่าเธอจะเป็นผู้ช่วยชีวิตชิงสุย ผู้คนโดยรอบเต็มไปด้วยความเงียบตาของผู้อาวุโสซิงปิดลงช้าช้าจากนั้นเขาล้มลงไปชีวิตของเขามาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ตายเขาตายแล้วสัตว์อสูรวิหกเพลิงนภานั่นมหัศจรรย์มากมันเป็นสัตว์อสูรที่สามารถเลื่อนขั้นได้ยิ่งกว่านั้นมันอยู่ในระดับขั้นมงกุฎหญิงสาวนั่นงดงามมากราวกับเทพธิดาไม่ต้องพูดถึงกริยามารยาทของเธอ พฤติกรรมหรือการกระทำเธอมีเสน่ห์อย่างยิ่งแค่ได้เห็นเธอในวันนี้ก็หมายความว่าชีวิตของพวกเราคุ้มที่ได้เกิดมาชิงสุยเจ้าเป็นอะไรหรือไม่ชิงสุยผู้คนจากตระกูลชิงเป็นกังวลและตะโกนชื่อชิงสุย เพื่อถามทุกคำถามชิงอี้พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อซ่อนในตาแดงๆที่มีน้ำตาจากชิงสุยแต่มันก็ไร้ผลตาของเธอยังคงบ่งบอกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีใครรู้จักลูกชายดียิ่งกว่าแม่เหมือนกับ ไม่มีใครรู้เรื่องของแม่ได้ดีกว่าลูกชายชิงสุยรู้ว่าแม่ของเขากำลังคิดอะไรตอนนี้เธอยังคงตำหนิตัวเองสำหรับความแค้นที่เธอมีในตอนแรกซึ่งนำไปสู่สถานการณ์ในขณะนี้ชิงสุยไม่ได้กล่าวมัน แม้ว่าเขาจะแบกรับภาระหนักเขาอดทนอย่างมากเขาทราบตั้งแต่แรกเรื่องความแค้นระหว่างแม่ของเขากับตระกูลเยียนดังนั้นเมื่อชิงสุยเริ่มต้นฝึกฝนเขาจะตั้งเรื่องนี้เป็นเป้าหมายของชีวิต พิชิตตระกูลเยียนพิชิตตระกูลเยียนเพื่อท่านแม่และนำพี่หญิงกลับมายังครอบครัวของเรานี่คือเป้าหมายของชีวิตที่เขาไม่เคยเปลี่ยนมาตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยยอมแพ้จากเป้าหมายนั่น แม้ว่ามันจะหมายถึงการใช้ชีวิตเพื่อแก้แค้นในชีวิตที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ในช่วงเวลาของชีวิตจะมีช่วงเวลาที่คนคนหนึ่งต้องทำอะไรบางอย่างนี่คือสิ่งที่เขาเป็นเขาต้องพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในเรื่องระหว่างแม่ของเขากับตระกูลเยียนหรือระหว่างตระกูลเยียนกับเขา แม้ว่าจะมีโอกาสว่าเขาจะล้มเหลวเขายังคงใช้ความพยายามทั้งหมดของเขาโดยไม่เสียใจข้าสบายดีชิงสุยยิ้มเขาจำไม่ได้ว่าเคยพูดคำนี้กี่ครั้งไม่สำคัญว่าเขาจะพูดกับใคร เขาจะรู้สึกปวดใจทุกครั้งที่เขาทำเช่นนั้น ชิงสุย ชิงอี้กอดชิงสุยขณะที่ชี้ไปที่หญิงสาวที่อยู่บนหลังวิหกเพลิงนภาบนท้องฟ้า ชิงสุยยิ้มเพียงอย่างเดียวไปยังสมาชิกตระกูลของเขา ก่อนเขาจะเดินตรงไปหานายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคา ผ้าไหมอมฤตแห่งสวงสวรรค์ทั้งเก้าถูกปล่อยมายังชิงสุยราวกับสะพานแห่งสายรุ้ง เขากางแขนออกและคว้าไปยังผ้าไหมนั่นทันที นายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาดึงอย่างรุนแรง ชิงสุยทะยานไปบนอากาศและลงบนหลังของวิหกเพลิงนภา ผู้คนในนครร้อยไมล์มองชิงสุยและเทพธิดาจากไปตอนนั้นเองความสับสนวุ่นวายและการโหนกเถียงได้เกิดขึ้นในฝูงชน ตอนนั้นเจ้าเมืองแห่งนครร้อยไมล์ผู้มาจากตระกูลสือสั่งให้คนของเขาทำความสะอาดคราบเลือดและกำจัดศพ ขอบคุณ ชิงสุยกล่าวเบาๆหลังจากวิหกเพลิงนภาได้บินลับสายตาฝูงชน นายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคามองไปที่ขอบฟ้าไกลขณะที่ยืนอยู่ด้านหลังวิหกเพลิงนภา ชิงสุยรู้สึกว่าเธออยู่ห่างไกลจากบรรยากาศลึกลับที่เธอปล่อยออกมาแต่จริงๆแล้วเธอยืนข้างๆเขา บางทีตอนนี้เราอาจจะอยู่ที่สุดขอบของชายฝั่ง ชิงสุโยงุนงงกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้ นี่เป็นครั้งแรกของข้าที่เดินทางเพียงเพื่อผู้อื่น เสียงอันไพเราะกล่าวออกมาอย่างสงบ มันสร้างความมั่นใจในเรื่องนี้ให้กับผู้ที่ได้ยิน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ